สมาร์ทโฟนเนี่ยถ้าเกิดเราอยู่ใกล้นะครับ เสียงเขาได้ยินค่อนข้างโอเคอยู่แล้ว แต่ถ้าเกิดเราเดินออกมาไกลเมื่อไหร่ปุ๊บเสียงถ้าเกิดเป็นห้องเล็กๆนะครับ มันก็จะสะท้อนกลับมา มันก็จะก้องนะครับ
ก็วันนี้นะครับเราจะมาคุยกันถึงเรื่องไลฟ์สดผ่าน Facebook แค่เรามีสมาร์ทโฟนนะครับเราก็สามารถที่จะไลฟ์สดได้อยู่แล้วนะครับแต่ว่าจะไลฟ์สดยังไงล่ะให้เสียงดีให้เสียงคมชัด อันดับแรกเลยที่เราต้องมีนะครับก็คือสมาร์ทโฟนต่อไปก็จะเป็นพวกไมค์สายแบบนี้นะครับระดับเริ่มต้นนะครับก็ไม่ต้องใช้งบมาก ถ้าเกิดใครเป็นของ iPhone หรือว่า iOS นะครับเราก็ซื้อตัวแปลงตัวนี้ขึ้นมาไมค์นะครับที่เพื่อนๆจะเลือกซื้อนะเป็น TRRS จำง่ายๆ มันจะมี 3 ขีดเห็นไหมอย่างต่อไปนะครับที่เราควรจะมีนะขาเอาไว้หนีบโทรศัพท์มีไอตัวหนีบโทรศัพท์มาให้ด้วยที่เลือกมาเพราะว่าเป็นตัวหนีบโทรศัพท์คราวนี้นะครับเราก็พร้อมที่จะไลฟ์สดแล้วมาเดี๋ยวลองดูนะครับ
ถ้าเกิดอยู่ใกล้ระดับนี้ไม่มีปัญหา แต่เมื่อไหร่ที่เราเดินออกมาประมาณนี้เสียงจะได้ยินน้อย ถ้าเกิดเราเสียบไมค์เข้าไป
และนี่แหละครับคือไฟของ Aputure เป็น Aputure ALMC นะครับ